สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวก็เมี้ยวได้บายพัศวีนะคะ วันนี้พามากินกล้วยต้มกันค่ะ กินกล้วยต้มชมนกกันนะคะ กล้วยต้ม อร่อย นานๆได้กินทีร้อย กินกล้วยต้มเลยนึกถึงตอนเด็กๆ สมัยเด็กๆไม่ได้มีอะไรกินมาก นุ่ม ไม่ได้มีคงมีเค้กมี อะไรมันสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้ของกินเยอะ สมัยผัดสวีเด็กๆกินได้ลูกคบลูกถู ลูกแซงกัน ผลไม้บานๆ เมื่อวานออกไปซื้อของเม็ดกล้วยมันสวยๆก็เลยซื้อมาต้มนี่ ต้มเสร็จก็ซื้อเปล่ามาหน่อยไงมาขูดเอง กินร้อยกล้วยต้มกับเปล่าเปล่าขูด ขูดเปล่าเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลสักนิดเกลือสักนิดค่ะพอปลาแล่มปลาแล่มกินร้อยแต่ถ้าชอบหวานมากก็ใส่มาก น้ำตาล ถ้าชอบหวานหน่อยก็ใส่หน่อย นั่งกินกล้วยต้มไปแล้วแล่นกแล่ไม้ไป บรรยากาศดีเหมือนเที่ยงๆ ใครกินเป็นกันบ้างอะกล้วยต้ม กล้วยต้มจุ่มเผา ปกติเวลาไปร้านนั้นไปร้านนั้นอ่ะพอเห็นนั้นจะซื้อมากินบ่อยละกล้วยต้ม ร้อย ยังมีขายอยู่เลยกันอยู่ร้านตำร้านบานๆ แต่เดี๋ยววันเย็นเมนูวันเย็นไหวผัดหมี่วุ้นกิน ผัดหมี่วุ้น นึกว่าไม่ได้มาไม่ได้ทำคลิปพอดีติดธุระ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยว่า พักหนึ่งวัน วันไหนว่างก็ทำวันไหนว่างก็ วันไหนไม่ว่างก็ไม่ทำ ทำเพื่อความสบายใจสนุกสนาน กล้วยต้มนี่ต้องกินกับน้ำเลยด้วยเลย ไม่กินกับน้ำเปล่าอร่อยที่สุด ไหวไปห้างซื้อของก็ ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วอยู่นี่ว่าไปดีไม่ไปดี กลัวเหมือนกันเราไปไหนเดี๋ยวนี้ โรคค่าเยอะเหลือเกิน คนก็เงียบนะว่าในห้าง คนมีคน ไอ้โควิดนี่เบิดยิงติดนักก็เผื่อ ล่ามไปทั่วทุกประเทศ แต่ละประเทศเป็นร้อยสองสามร้อยคนตายครับพนัน โดยทำเพื่อ ยำมัดมันนี่เศรษฐกิจก็แย่สนามบินก็เงียบเงียบ ตัวกระทบเลยนี่ <laughs> คนไม่ค่อยกล้าเดินทางมัน กินไปกินมาทำตายเอง อยู่ได้เป็นครึ่งวันอ่ะ กินกล้วยต้มอ่ะ ไม่เหนื่อยข้าวปะลัง ใบไม้หน้าบ้านก็ร่วงหมดละ แดดร้อนของผลัดใบ ไปก่อนแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมากหรอกวันนี้ เกมานั่งกินกล้วยต้มนะ ชมนกชมไม้ตามภาษาวันเที่ยงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับเพจจานเดียวก็เหมียวได้ บายพัศวีนะคะ บ๊ายบาย